เปล่าเลยมามเป็นหน้าสาเป็นจ okay. ุดแรกเลขเจ็ดสามเป็นสี่หกสามหกสี่หกสอง หกเีวหกสองกเี่อกระจายกันนะหกสี่สามหกสี่สาม่เอียวหกสี่สอง

สิบใบยูหกสิบอะิดอ่ะอปิดรูบรรยากาศนี่มันไปหาพวเติบปัดที่นี่เอาเรียบรอยถือว่าเเียมรอยเลอยมรอีโดนมัดแเสียมวันนี้ฉันเป็นวันของฉันว่ามีหกฉันกินสอง5้าสองี่สามเอาจะเอาหกสามเยอะใช่ไหมโอ้ไหจบยังไมางามเนาะ ผาสามเอียวไหมเต็มเต็มเลยวต้ลงผาป่าโอ้เจี๊ยบวมฉันกับวบอบโอ้สันมาลาจาด้นาะเออแล้วก็วะจงสิกนี่ไหมไม่แล้วพอความมา สามยางเดียวเลยตอนนี้ื สามจำเลยจดสามจำกสามจำมันมีทั้งหมดเท่าไร่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจดเก้าสิบสองสามส่าหกดบร่สห้ามืออันนี้เยอ 5, ยเยอีกห้าใบดูตังอยอะหางด้จมือได้ทั้งหมดเท่าไหร่สีห้องส0บใบยี่บใบก็ได้เอา20บใบ เดี๋ยวนั้นก็หกสูงห้าสูงเกัาหกห้าเปิดเขียนเขนว่าอสามมีตัวหนึ่งสามมตัวหนึ่งกสามหาสามสองเต็มๆแล้วหกกับห้าเรียบร้อยเจ้าอันนี้ตอ่ะสามถือด้ไหมหกใบอันนี้ที่สิไปนะ สองหมนสองหมื่นอันนี้หนึ่งหขึ้นบานไปขึ้นโอ้ยย่าบานก้าคุงหากคงขาออขึ้นบานขึ้นบานเขึ้นขึ้นบานเียขนได้เกินจะข่ยสได้ซ้อมไปนะเอาไปนั่นแหละหนึ่งหมื่นนำไข่ไข่ไหมเอาหรออันนี้ใครสองหมื่บอกามหมื่นเป็นสามหมื่นเป็นสา0หมื่นข่เสือได้ซ้อมไปอีก5ามหมื่นสุกเจ๋งอ่ะเดี๋ยวจะต้องเต่ง จค okay. ืนทุนไปมาได้เหามนนี่หานตัวตงนี่หานว่าคอยต้องในเดี๋ยวรอบนี้จะยกรอบเดียวหรือเ่จะแยกรอบเดียวเสียหาเงินหนอตัวไอ้การตเองอ่ะเพราะคืนทุนไปไปเจ้าถูกถูกต้องถูกต้ไหมก็ถูกเหมือนเดิมอม ได้ได้ในสองเมืนสามเมืนหาสามเมือนอห้าเมื่นลยไปเดกัดเด็กัดเต็มอันนี้ครบล

พี่กายจะถ่ายเราถามเยแงำได้ก็ได้หลายละกันถึกเอาไปใจใจได้เป็นธรรมดาละเอโอ้กไปใส่ครับาซีไปโอ้แน่นอย่างนี้ตองหุัวาว่ะมาเห็น

ขันบ่มาหานกับมาสองเจ๊ทั้งหมดยุบยุบกักนสีเอานะทับตำสีไม่เอาขาแดงกักสีตำขาแดงกักสีตำแม,น,ม,น,มนกักสีตำมาก้กหานับเลยกัดหานะ่หานอ่ะเลยกัดมาก้กหานอ๋อมีมีหุกโซ่หมดเต็มโอ้โหสวยเลยหอยป่ายยังละหมืน่น คอยแยกพาแดงกินหมดนะคอยแยกก็ถือคอยทิดที่ยากถือจะวายแยกถือไอเต็งเต็งมหนึงเนาะเอ๊ะหนึ่งหกสูงเนย่ยงละยาง่เอากินไปทชมกักกัเอาไ่หาบาิามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสอ่ะเนี่ยหกสูงไปสองสามสี่

嗯。哦。嗯嗯嗯啊。哦。来。来 oh. 来看。妈、uh.，我们一点都没吃。 มันไม่มีเ้กออกมาหดแล้ว่ไปในหกไปเป็นไปมันมันไม่มีเจ้าออกมาหมดนั่นแหละนั่นแหละเงหกจ้าออกมาหมดเ้า กักสตอันนั้นใส่ตัมเอใ่เนี่ยอันนั้นสองแนอันนั้นยังอ่ันนี้สิเออใส่ตั๊ยออันนี้สิบอันนี้หกให้ตัอยโมกกัดเียวะสเนาะกักสีตเต็งหเต็งหก่เต็งหเลยเยวมาใส่ทางสี่เยวไปใส่ทางงเดิเอเปิดี่มสี่วยะสิใบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเดปสเอาไปเปิดเปิดรูโบหกเอียวล่ะมันต้องมีหนะมันต้องอยู่ในเราห้าห้าสองไงสเอียวสมเฮ้ยอย่าเฮ้ยกินได้ในอันนี้ไอ้กันมาเอียวอีกดีวะเสียด้กักซีตามจะกักซีตามสามหมื่ ามเอสก็เอาไปนันี่เลยเนี่ยคอยเอาตั้มไอซีเอลจมาลงนี่เมือนึงสามมเอาไปเลยองมโหกบ่มาเอาเอาไปเบดเลยังไปสาส่เื e ่อน่เื่อนเื่อนไปตรง ตำงามเหรอวัดซีเหนอไม่พลาตัดเหาหมื่นสองนาอแมนขึ้นซีวัดะกวนไปเลยคุอยเยะ อะไรเอ๊ะสามพันนะดีเท่าไหรจำเอียวกันสามยี่สิบไปสามสามเอียวสี่สามสามสองสามสอง บินสามเนี่ยโยนสามตับสี่พันเต็งตับรอบนอกผาาปากเต็งตับแมนวัดเออาปากเต็งตับ นะเปิดหนติติติสเอาวะววติ๊ติ๊สาเอาด้วยหกไปเลยติ๊สามน่เอานะเราะส่ย้าปากถึงองเฮยถือใบเดียวโอ้ขอบคุณนะครับเป็นมื่เรียบร้อยเลยใช่ขอบคุณนะครับ ถือใบเดียโอ้ยใจเห็น่านจะมือถือใบเดียวนะบร้ต่อานังไปเรืเอยเอาเจ้มือใ่เหรเนเดียวไฟลุกก่กตาดีกว่าทีโถี่ยอมมากองเนี้ยหนึ่ว่ดจะมีสามนี่เสียงซีกับเสียงซานเไปแยกบอกอีกทีวิเปนเทีดสัยสิเป็นตาหมู่เก๋เกังสิไรอยู่เดยนี่ mhm không chị thôi mắt nè tầm chịu nè nè này nè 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 nè

ของเก่าตำสามเือนึงเนาะนึงตำเอือนึงตำเอือนึงยังไผตำเยอะใชมตำามเืองตำเยอะตำเยอะยี่สิบป่สอนผ้าป่าก็ถือขับเกลมาที่นี่เป็นสามกัเยอะแล้วเนาะมันสเรือยังมันสเรือยังมันจะขึ้นยังว่นมื่ขึ้นซีนแห้งดีแล้วมันพวงบก สองหมื่นสี <64 S 1> ่อันนี้สองหมื่นสามอันนี้สองหมื่นสี่จำ0่านเลยหาลาแ้วกันสองหมื่นสองหมื่นสีเป็นสี่หมื่นแปดสี่หปดปดอันนี้เท่าไหร่อสอง่นสสามสองหมื่นสามสามหกพักับหกพัน เก้าพันต่อหกัเป็นหมื่นเป็นมหาอันนี้หกหมื่นหกหมื่นเป็นแสนหนึ่งแสนหกับหน0 0ง่นบาทแสนหพ้าพันบาทเป็นแสนสอ่าบาทเป็นแสนสองหมื่นห้าพันบาทคือกนสุสุดขนดีๆเ่อมื่ Salmon, tham sáng, mặt con nơi chóng tham cho tham sáng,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  tham ít tham sáng, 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 tham sáng,

Anh xem xem có quy mặt. Si đấy nữa khoai. Si bố lo, bố đấy nữa cazo tôi có thể cốm mài. Tôi, tớ, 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 โอเคใด่ไหมหาสองแข็งมาเชื่อถือปวเนาะกิไปยาวดีๆน่ก็ดีได้เฮ็ดุ่งมเสียนเนาะอาวไปถ้านนี้่เงิน

มาหกสามสามเต็มหกเต็งสามสามสี่ครัอ้าวออะไรบจออะไรก็มาก็เอายวนี่แต่งย่ของลงจาสี่สองก็่ายนี่โอ้่ะ อันนี้คือขึ้นบ้านอันนี้กักบนเตงหากักก็ได้ขึ้เาแต่ก็เตงหากักกักเตงี่จ่าจ่เาคาีสอวกเราเอาเอาอีถือยี่ดีสองเจ้าเจ้าถือยังแล้วก็ยังอีกไอตัวหใบเจ้าลงหกยังลงหกสามลสามี่นี่้า 60ม่ได้ลงมาคอนเจ้รลงอยู่ไหม60สองน่าสงหก